พระสารีบุตรเคยถามพระศาสดาว่าทำทานอย่างไรได้ผลใหญ่ได้อน,นิสงส์ใหญ่และทำทานอย่างไรได้ผลใหญ่แต่ไม่มีอน,นิสงส์ใหญ่ยมว่าทำทานยังไงได้ผลใหญ่และอน,นิสงส์ใหญ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นอริบุคคลด้วยเคยมีคนบอกโยมไหมว่าทำทานแล้ววางจิตยังไงจึงจะได้เป็นอริยบุคคล เอาไปวัดกันมาจนห้าสปีแล้วเนี่ยอะไรนะปราบปลื้มกับการที่ได้ทำไปไม่ใช่ตัวปราบปลื้มกับการที่ได้ทำไปเนี่ยพระสัสดาตัดบอกกับภาษาลีบุตรว่าได้ไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าปารนิมิตตวสวัตติแต่หลังจากสินกส้นกรรมสิ้นฤทธิสิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ต้องกลับมาเป็นอาคามี ไม่พ้นนรกกับเดรัจฉานเปรตพิสัยอา้าวใครวางจิตแบบไหนอีกไหนดูซิจะตรงกับที่ผู้เจ้าตรัสไปเดี๋ยวจะไล่เลียงให้ดูให้โดยไม่หวังผลตอบแทนจิตเบยสุดเบยสุดยังไงอ่ะไม่หวังผลอ่ะฮะทำแบบแบ่งปันนะคิดว่ายังไงคิดว่า อาเจนข้างหลังยกมือให้ยังไงให้ด้วยความศรัทธานั่นเป็นทานของสัพป,ปริสสถานคือทานของสัพป,ปบุรุษคนดีแค่หนึ่งข้อแค่นั้นนะจริงๆแล้วมี5ข้อให้ด้วยความศรัทธาให้ด้วยความเคารพให้ด้วยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตนไม่ให้ของที่เป็นเด่นและเห็นผลที่จะพึงมาถึงเราให้มีผูรเจ้าตรัสไว้สัพป,ปริสสถานหโยมได้ไปข้อเดียว ก็ยังไม่ใช่อา้าวไปวมาหลายอาจารย์แล้วนะนี่ไหนดูซิอาจารย์ไหนสอนว่าให้ทานแล้วเป็นอริบุคคลไหนตรงไหนอาให้แล้วมีความสุขก็นี่ไงปลื้มใจปิติใจสมนัตใจได้เป็นปรณนิม,มิตวสวัตตีนี่ไงจิตจะเริ่อมใสเกิดความปลื้มใจสมนัตใจเขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบกองหอมเนี่ย หลังจากตายแล้วเนี่ยย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าปารณิมิตวสวรตีเขาสินส้นกรรมสิ้นฤทธิสิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วยังเป็นผู้กลับมาคือกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้เป็นผู้กลับมาบาลีใช้คําว่าอาคามมอ่าเจนให้ด้ความบริสุทธิ์ใจไม่คิดอะไรมันต้องคิดสัอย่างมันไม่คิดอะไรมันคิดยังไงนาะจะให้ไม่หวังผลไม่หวังอะไรใช่ไหม อไม่หวังอะไรก็ได้เป็นเทวดาสูงกว่าจาตุมหาราชิกะแต่ก็ยังเป็นผู้ที่ต้องกลับมาถ้าพวกหวังเนี่ยหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้พวกนี้ได้เทวดาต่ำกว่าเพื่อนเลยคือจาตุมหาราชิกะและเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สินส้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ต้องกลับมา กลับมาสู่นรกกบเนดาชาร์ปวิสัยในสังสารวาัฏรเหมือนเดิมนิตักรสาลีบุตรนี่สองพันกว่าปีที่แล้วผู้เจ้าพูดไว้อย่างนี้นะแอาแล้วเอาความจริงมาบอกเอ๊ะผู้เจ้าเคยพูดอะไรไว้เมื่อกี้ยมยกมือให้ทานยังไงอ่ะขอขอใส่ไม้หน่อยขอใส่ไม้หน่อยอ่าเปิดเลยเปิดไม้รอไว้ให้เลยเสียงไม่ออกไม้นี่ให้เพื่อพระอ่า ให้เพื่อฆ่าความตดีในใจเพื่อฆ่าความโลภโกรธลงครับแม่เข้าแก็บาะหมอผู้เจ้าเรียกว่าอ่าจริงจริงก็ยังไม่บทพิชนายังไม่ตรงเป๊ะแต่เป็นการตรงโดยนัยยะที่อธิบายมากขึ้นพระศาสดาเนี่ยไล่ลำดับอย่างนี้ลำดับแรกเลยพวกหวังผลในทานเคยให้แล้วหวังผลไหม หวังมีจิตผูกพ,พันในผลไหมสลักชื่อกันเต็มเลยใช่ไหมอ่าโหตามนะไม่ได้เลยอ่าคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ไหมเคยคิดไหมเคไอวุญี้บุยสุดเลยตรงนี้จะไปเป็นนี่ครูเจ้าบอกเนี่ยเขาจึงให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายดยานระเบียบของหอมเครื่องรูปลายที่นอนที่อยู่อาศัยประทีป คมไฟแก่สมณะหรือปรามเขาให้ทานนั้นแล้วเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสายแห่งเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะเมื่อสิ้นกรรมสิ้นลิสิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ต้องกลับมาเป็นอาคามีสูงขึ้นไปเนี่ยผู้เจ้าบอกยังไงเขาไม่หวังผลไม่มีจิตปลุกพัานไม่มุ่งการสังสมแต่เขาคิดว่าให้ทานเป็นการดีอ่าเคยนึกอ่าใหม้มันดี พวกนี้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงแต่เมื่อตายแล้วก็ต้องเป็นผู้กลับมาสู่สังสารวาัฏอีกเหมือนเดิมอีกพวกหนึ่งไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดีแต่ให้ทานตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทํามาเคยไหมเคยอ่าไอ้พวกนี้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นยามาแต่หลังจากตายจากชั้นยามาต้องกลับมาสู่สังสารวาัฏไม่พ้นนรกกำเนศชานเปลววิสัย,ยอีกพวกเขาคิดว่า สมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าเคยคิดบ้างไหมเออเป็นนักบวชไม่ได้หุงหาอาหารนะให้ซะหน่อยนะ่ะน่ะพวกนี้เป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นอีกนิดหนึ่งบางพวกก็ทำตามฤาษีในครั้งก่อนพวกนี้ก็ไปเกิดเป็นนิมมานนรดีอีกพวกหนึง่งเนี่ยเพื่อความปลื่มใจอย่างที่บอกไปเมื่อครูน่นี้ไปเป็นเทวดาชั้นปรณิมิตาวสวัตติ พวกสุดท้ายเลยไม่หวังผลไม่ผูกพันไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดีไม่คิดว่าทำตามประเพณีไม่เพื่อความปลื้มใจปีติดใจแต่ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตพวกนี้จะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานังและเมื่อสิ้นกรรมสิ้นลิสิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาเป็นอนาคามี เป็นอริบุคคลได้ตอนนี้ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตทำยังไงเพราะเขาได้เป็นอนาคามีเขาได้เป็นอริบุคคลคือเขาได้ทั้งผลใหญ่ไปเป็นเทวดาด้วยและได้อน,นิสง์ใหญ่คือเป็นอริบุคคลด้วยก็แสดงว่าการให้ทานวางจิตแบบนี้เป็นอริบุคคลไม่ต้องหวังผลไม่ผูกพันไม่มุ่งการสั่งสม และอย่าไปคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้และการคิดทุกแบบไม่เอาแต่ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริการจิตแล้วปรุงแต่งยังไงเหีอก็ต้องไปสู่ที่โยมคนนี้เขาพูดว,ว่าวางจิตละความตระหนี่ครเจ้าตรัสบอกโสดาบันให้ทานแบบโสดาบันให้ยังไงโยมต้องมีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมประสงค์ และเป็นผู้มีใจปราศจากความประหนีอันเป็นมนทินมีจาค่าอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยกันให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเลือนพวกนี้เป็นอริบุคคลโสดาบันผู้เจ้าบอกเธอมีคุณธรรมสอย่างเนี้ยมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมีการให้ทานโดยวางจิตละความประหนียมได้โสดาบันบุคคล ตามที่ตรัสไว้กับช่งางไม้ในพระสูตรนี้เห็นนะมดังนั้นคำพระศาสดาของเราเอาไว้ใช้ในการวัดสอบความถูกต้องและจะทำให้เรารู้เทคนิคแงม่มุมในการกระทำอย่างเดียวกันยมวางจิตผิดยังเป็นปุถุชนยมวางจิตถูกเป็นอริยบุคคลก็ให้เท่ากันแต่คนนี้เป็นอริยะไปแล้วเพราะวางจิตถูกต้อง นี่คือประโยชน์ของการรู้พุทธวจนะคำที่ออกจากปากพระศาสดาโดยตรง